สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พาซดเย็นตาโฟเส้นใหญ่จ้า มีปลาหมึก ปลาหมึก แล้วก็ ลูกชิ้นปู ลูกชิ้นปลาจ้า มาแซ่บนำกันจ้าพี่น้อง เดี๋ยวซดน้ำกันเลยจ้า อืม แซ่บจ้า ลูกชิ้นปูแซ่บแซ่บจ้า เคยซื้อมากินแล้ว มันแซ่บเลยซื้อมาอีกจ้ะ เส้นใหญ่ อืม นุ่ม เส้นโหล เอามาเฮ็ดแทนเส้นใหญ่จ้ะ เฮ็ดแนวกินให้ พ่อกับลูกๆ กินเรียบร้อย ข้อยก็มาหาแนวแซ่บๆกินจ้ะ อืม เต้าหู้ปลา เย็นตาโฟในต่างแดน วัตถุดิบ เอาเท่าที่เรามีนะจ๊ะ อืม แซ่บคือเก่า <laughs> ปลาหมึก หนวดยาวๆเลยจ้ะ อืม กรอบกรึบกรึบ น้ำกระเด็นไปทั่วเลยจ้ะ ส่วนสิได้กิน น้ำก็เลยสิหายเบิด กินไปเสร็จไปนำ เต้าหู้ปลาก็แซ่บจ้ะ อืม บ่มีคนกินนำ เฮ็ดถ้วยเดียว ออเจาะ <laughs>